ว่าเรื่องการยกเครื่องเนี่ยวันนี้เรามาพูดคุยกับอดีตคนของพรรคเพื่อไทยนะครับ ก็คุณสุรนันทน์เวชชาชีวะนะครับ อดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนั้นอยู่ในสายแล้วครับ สวัสดีครับคุณสุรนันท์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเอคุณก้องครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
คุณสุรนันท์ครับ
ยังไม่ถึงทางตันฮะยังไม่ถึงทางตัน
<laughs> ยังไม่ถึงทางตันจับความเคลื่อนไหวของเพื่อไทยในการจัดบิ๊กอีเวนต์ในครั้งนี้การยกเครื่องของพรรคเนี่ยมันสะท้อนอะไรครับมากกว่าการเตรียมตัวเพื่อการสู้ศึกเลือกตั้งหรือเปล่าหมายถึงว่ามีการเช็คชื่อหรือเปล่าครับ
ผมว่า สัญญาณวันนี้สอง
ครับ เชิญเลยครับ
ที่เมื่อกี้คุณก้องบอกคือเช็คชื่อ
ครับ
อืม
เหมือนเด็กนักเรียนเลยแหละ
ครับ
ค่ะ
เด็กชายสุริยะยังอยู่ไหมเด็กชายสม
ครับ
สมศักดิ์อยู่ไหม
ศักดิ์ยังอยู่ไหม
ครับ
อืม
แต่ผมไม่เห็นเด็กชายสุทินคลังแสงนะ
มาครับ
มาไหมเดี๋ยวอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ยังไม่ประกาศชื่อ
มาครับ ครับ ครับ
นะฮะแต่ลูกชายรู้สึกจะลงมหาสารคาม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้หนึ่งยึดตัวสสที่แน่ใจ
ครับ
ไม่ไปไหนสองเนี่ยยึดผู้ใหญ่ นะครับ ก็คือเช็คชื่อ
ครับ
ใครอยู่ใครไม่อยู่เดี๋ยวเขาประเมินกันเอง
ครับ
ถูกไหมครับแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือชินวัตรยังอยู่
ครับ
หมายความว่าคุณแพทองธารถึงแม้ว่าพูดตรงๆนะเครดิตทางการเมืองอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันหมดสิ้นไปแล้วล่ะ
อืม
แต่ในพรรคเนี่ยเขาต้องแสดงให้เห็นว่าเขาไม่ทิ้งพรรค
ครับ
ค่ะ
จนกว่าจะมีคนอื่นที่เข้ามา จะเป็นแคนดิเดตนายกหรือจะเป็นอยู่ในบัญชีรายชื่อนั่นอีกเรื่องอีกยาวแต่วันนี้เขาไม่ทิ้งพรรคเพราะฉะนั้นเนี่ยทรัพยากรของพรรคเนี่ย
ครับ
ก็ยังมีที่มาจากตระกูลชินวัตรเป็นหลัก นะครับบวกกับตั้งผู้อำนวยการเลือกตั้งคือคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
สองคนเนี่ย พูดง่ายๆว่าคนที่ลงสมัครเนี่ยมั่นใจได้ว่า กระสุนดินดำมี
ครับ
อืม
นะฮะอันนี้ส่งสัญญาณชัดสองเรื่อง
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับอีกเรื่องหนึ่งที่แฝงอยู่เนี่ยซึ่งมันอาจจะเป็นจุดยืนของพรรคไปถึงเลือกตั้งหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าคุณแพทองธารพูดตั้งแต่แรกๆตอนต้นๆเลยว่า ยังยึดหลักว่าเพื่อไทยเนี่ยเป็นผู้ถูกกระทำ
อา
ครับ
ทางการเมือง
ใช่เป็นเหยื่อทางการเมือง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เป็นเหยื่อเป็นผู้ถูกกระทำอันนี้คงจะเป็นผมว่าถ้าเกิดไปถึงวันที่เลือกตั้งแล้วคุณทักษิณยังไม่ออกมาจากคุกนะสมมุติยังติดปีหนึ่งจริงๆเนี่ย
อืม
ครับ
นะครับยังไม่สามารถออกมาส่งเสียงได้เนี่ย ก็จะกลายเป็นพยายามจะ พลิกตรงเนี้ย ว่าเป็นกลับมาเป็นสายประชาธิปไตยแล้วก็พลิกตรงนี้ว่าให้คนสงสาร
ครับ
ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าในพื้นที่บางเขต ในอีสานเนี่ยที่เป็นแฟนคลับแดงประจำแฟนคลับเพื่อไทยเนี่ยผมก็เชื่อว่ามีความรู้สึกนั้นอยู่
ครับ ครับ
ใช่ไหมแต่เขาจะรักษาไว้ได้กี่ที่นั่งนะวันนี้จริงๆยังดูไม่ออกหรอก
อืม
คุณแพทองธารก็ไม่กล้าพูดแต่ว่าคุณสุริยะมาให้สัมภาษณ์ตอนท้ายว่า200บวกลบ 10% ก็ระหว่าง180ถึง 220ซึ่งสำหรับกูรูทุกคนเนี่ยเขามองว่าเยอะมาก
ครับ ครับ ครับ
เยอะเกินไป
ครับ
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เรายังไม่รู้แต่ว่าถ้าดูตอนนี้ดูฟอร์มเนี่ยคือวันนี้ทำแค่นี้แหละ แล้วก็ปรับ
อืม
อืม
โครงสร้างพรรค
ค่ะ
ผมก็เดี๋ยวจะมีที่วางเช่นพวกมีอายุมากหน่อยก็อาจจะไปอยู่ที่สภาที่ปรึกษา
ครับ
พวกที่ยังทำการเมืองได้อย่างพี่อ้วนภูมิธรรมเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเก๋าการเลือกตั้งเนี่ย ก็อาจจะไปอยู่สภาเลยนะที่กลยุทธ์ทางด้านยุทธศาสตร์อะไรพวกนี้
อืมยุทธศาสตร์อืม
ครับ อืม
นะครับ
ครับ
ค่ะ
เป็นการจัดทัพมากกว่าครับ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องเอามาแถลงก็ได้ เพราะว่าจัดทัพภายในก็ได้แต่ที่ต้องออกมาแถลงก็คือเพื่อให้คนรู้ว่าคนพวกนี้ยังอยู่ที่นี่
อืม ครับ อื
ค่ะ
ม
แต่ว่าคุณก้องคุณ
ให้มันมั่นใจอย่างเงี้ยนะอืม
เอก็รู้ว่ามันไม่มีอะไรรับประกันหรอก
ครับ
<chuckles> ค่ะ
เพราะว่าพอถึงเวลาเนี่ย มันมีเวลาอีก4 เดือนถ้าเขาไปยุบสภา4 เดือนจริงนะถ้าไม่โดนอะไรก่อนอุบัติเหตุก่อนที่ยุบสภาก่อน
ครับ
แล้วก็ยังมีเวลาอีก30
อืม
วันที่จะย้ายพรรค
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้พอเปิดเขาการเปิดตัวก่อนเนี่ยเขาก็พยายามล็อกตัวไว้ก่อน
อื
ครับ
ม
แต่
อืม
ถ้าเกิดเรามีข้อเสนอที่ดีกว่า หรืออยู่ในพื้นที่อีสานใต้แล้ว พรรคภูมิใจไทยเขาบอกว่าเขายังมีที่ว่างอยู่ในเขตนี้เขตนี้เนี่ย แล้วคุณเป็นตัวแข็งอ่ะ มันไม่มีเหตุผลใดที่เขาจะไม่ได้รับการข้อเสนอที่ทำให้เขาย้ายพรรคได้อีก
ค่ะ
อืมครับ
วันนี้เปิดตัวสสเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องที่หลายคนก็บอกว่าบางคนก็อยู่อยู่แล้วอาจจะไม่ใช่เรื่องยากในระดับที่ต้องคิดหนักแต่ว่าไอ้ที่คิดหนักเนี่ยค่ะคุณสุรนันท์คะก็คือแคนดิเดตนายก
ครับ ครับ
แล้วก็หัวหน้าพรรคเนี่ยถ้าคุณอุ๊งอิ๊งเป็นหัวหน้าพรรคแต่ไม่ได้ลงนายกด้วยมันจะดูแปลกไหมคะ
มันแปลกอยู่แล้วครับเพราะว่า
อืม
ครับ
คุณอุ๊งอิ๊งคุณแพทองธารเนี่ยจริงๆก็ต้องบอกตรงๆว่า ที่ต้องยืนอยู่ข้างหน้าเนี่ยเพราะเขาเป็นนักสู้นะ
ครับ
แต่เครดิตทางการเมืองเนี่ยเขาไม่มีแล้ว
อืม
แล้วพอมาออกหน้าเนี่ยก็จะโดนโจมตีตลอด
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยสิ่งที่พรรคเพื่อไทยอาจจะหนักกว่าก็คืออย่างที่เมื่อกี้คุณเอมพูดอ่ะก็คือ1แคนดิเดตนายก2คนที่จะมาอยู่ในบัญชีรายชื่อที่เป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นเทคโนแครตหน่อย
ค่ะ ค่ะ
เป็นลักษณะที่เหมือนกับคุณอนุทินท่านนายกอนุทินตั้งคนนอกเนี้ย
ครับ
ถ้าได้ชื่อดีๆเหล่านั้นมายอมลงให้ปาร์ตี้ลิสต์เนี่ย
อา
มันก็จะเสริมกระแสของพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
ไม่งั้นพรรคเพื่อไทยก็จะเป็นพรรคบ้านใหญ่เท่าที่เหลืออยู่
อื
ครับ
มแล้วงี้พี่
อืม
เราก็ต้องไปประเมินกันแล้วไอ้บ้านใหญ่เท่าที่เหลืออยู่เนี่ยจะรอดกี่หลัง
ค่ะ ก็น่าเออน่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันเนาะแล้วอย่างตัวแคน
ใช่
น่าเป็นห่วงครับ
ดิเดตนายกอะคะพี่ปุ้ม ตอนเนี้ย
มัน
บางคนก็มองไปที่ ลูกเขยพี่สาวคุณอุ๊งอิ๊งหรืออะไรก็แล้วแต่มองยังไงในฐานะคนเคยอยู่เพื่อไทยคิดว่าน่าจะเป็นคนนอกหรือคนในตระกูล
คือถ้าเกิดเขาหาคนนอกได้อะ แล้วคนนอกที่ชื่อเสียงดีหน่อยเนี่ย ผมว่าเอาคนนอกดีกว่าคือชินวัตรควรจะพักสักยุคหนึ่ง
ครับ
อืมอืม
นะฮะแล้วก็อาจจะมาเป็นรัฐมนตรีได้อาจจะมาเป็นตำแหน่งตรงนั้นตรงนี้ได้แต่ค่อยๆไต่เต้าล่ะคือหมายความว่า
ค่ะ
ค่อยๆให้เรียนรู้มา
อื
เพราะคุณแพทองธารก็ควรจะต้องมีบทเรียนแล้วว่าถ้าไม่เคยบริหารราชการแผ่นดินเนี่ย
ม
มันทำงานลำบาก
ครับ
ขนาดคุณเศรษฐาทวีสินเป็น CEO บริษัทมหาชนมาพอเจอระบบบริหารราชการ
อืม
ก็ยังมีปัญหาเลย
ครับ
อืม
ใช่ไหมฮะแต่วันนี้ที่คุณแพทองธารพูดเนี่ยสังเกตดิโยนว่าระบบราชการเป็นปัญหา
ครับ เออใช่ครับ
อืมใช่
อืมครับ
ใช่ไหมฮะมีประเด็นสำคัญตรงนี้คือระบบราชการมีปัญหานะ
ครับ
ไม่ใช่เขาตัวเขาในการบริหารราชการที่มีปัญหา
อืมครับเอ๊ะ
ซึ่งผมว่าเขาก็จะเสียคะแนนไปเยอะนะ
ครับ
อืม
ในมุมของคุณสุรนันท์เองมองว่าคุณแพทองธารนี่มีบารมีพอจะรั้งพวกบ้านใหญ่ต่างๆหรือดึงดูดบ้านใหญ่กลุ่มใหม่ๆเข้ามาอยู่ในพรรคบ้างไหมฮะ
ไม่มีอะครับ
อ๋อ
ต้องพูดตรงๆต้องพูดตรงๆ
ครับ
อืม
คือถ้าเขามีนี่ก็คือความเกรงใจคุณทักษิณที่อาจจะยังมีดั้งเดิม
ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็แน่นอนความเกรงใจคุณหญิงพจมาน
ครับ
อืม
ที่น่าจะเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังจริงๆนะครับ
อืม
อืม
ในส่วนของคุณแพทองธารทางการเมืองเนี่ย นักการเมืองก็เกรงใจครอบครัวแต่ไม่ได้คิดว่าจะทำอะไรในเชิงการเมืองให้ ประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเอง
อืม
อืม
เอออย่างที่คุณก้องถามอะเนาะว่าจะดึงบ้านใหญ่ได้ไหมก็ได้คำตอบจากคุณสุรนันท์แล้วทีเนี้ยคุณอุ๊งอิ๊งพูดบนเวทีว่าเขามีแนวคิดอย่างเงี้ยค่ะที่ว่าส่วนหนึ่งของการปรับโครงสร้างเนี่ยก็คือว่าจะเปิดโอกาส ใครก็ได้ที่อยากจะมาร่วมงานกับเพื่อไทยอยากจะลงสสหรืออะไรก็แล้วแต่ มาเลยคือลักษณะที่คุณอุ๊งอิ๊งบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยคนอยากมาร่วมงานก็ไม่รู้จะมาทางไหนอย่างไรอันนี้จะเปิดแบบเปิดกว้างเลยมันจะทำได้ในทางปฏิบัติไหมคะพี่เพราะว่ามันก็ยังมีบ้านใหญ่พื้นที่เก่า
ครับ ก็ทำได้อะครับเพราะว่า ผมเชื่อว่าแม้กระทั่งอย่างในกรุงเทพมหานครเนี่ย
ครับ
มันอาจจะมีหลายคนคนรุ่นใหม่หลายคนที่อาจจะอยากทำการเมือง
ครับ
แล้วก็อาจจะยังคิดว่าพรรคเพื่อไทยยังมีคะแนนอยู่
อืม ค่ะ
นะครับผมว่าเป็นไปได้โดยเฉพาะ
อืม
อืม
กรุงเทพปริมณฑลนะแต่ผมว่าชนะพรรคประชาชนลำบากเอาพูดกันตรงๆนะฮะ
ครับ
อืมๆ
แล้วก็ คนรุ่นใหม่ที่เห็นหน้าเห็นตาในสสเขตที่เปิดมาวันนี้ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นลูกหลานบ้านใหญ่
ครับอืม
นะไม่ได้เป็นคนรุ่นใหม่ที่สดสดมาเลย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าจริงๆแล้วคุณแพทองธารกับคณะกรรมการบริหารพรรคเนี่ย ถ้า วาง ตำแหน่งแล้วก็หาคนใหม่ๆมา เดินในพื้นที่สสต่างๆเนี่ย เหมือนกับที่เมื่อก่อนเรียกว่านกแลคือไม่รู้จะได้ไม่ได้แต่เดินเลยเนี่ย
ครับ
อืม
อาจจะมีโอกาสได้ผมว่ายังมีคนสนใจครับคือพรรคเพื่อไทยไม่ใช่ ว่าจะสิ้นสลาย
ค่ะ
นะฮะผมยังเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยวันนี้น่าจะมีสัก50ถ้าเบ่งดีๆอาจจะมีสัก80เสียง
80 เสียงครับ
ในการเลือกตั้งคราวหน้าครับ
อื
ครับ
ม
แต่ว่า100กว่า200กว่าเนี่ยวันนี้ผมท่านถ้าเลือกตั้งวันนี้ผมคิดว่ายังไม่มี
ครับ
นะฮะ
งั้นแสดงว่าในมุมของคุณสุรนันท์เองเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ยจะเป็นพรรคที่เป็นอันดับ3ทีนี้การจะจับขั้วการเมืองมองอนาคตเนี่ย เพื่อไทยสามารถไปจับกับทางพรรคประชาชนหรือภูมิใจไทยกันได้ไหมฮะเห็นตอนนี้มัน
เหรอ คุณก้องยังให้อันดับ3เหรอ
ครับ
พี่ปุ้มมองไป4หรือ5
<laughs> ผมเนี่ย
<chuckles>
ไม่ผมมองอย่างนี้ครับผมว่าสองพรรคใหญ่นะที่จะชิงที่1ที่2กันเนี่ยวันนี้
ครับ ครับ
คือพรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทย
ครับ
ค่ะ
คนละบุคลิกกันเลยนะพรรคประชาชนคือพรรคกระแสพรรคภูมิใจไทยคือพรรค
นะ ครับ
ที่ยิงแม่นในแต่ละเขต
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมแต่ว่าก็อาจจะมีกระแสคุณอนุทินขึ้นมาถ้าคุณอนุทินทำได้ดี เพราะฉะนั้นสองพรรคใหญ่เนี่ยคือภูมิใจไทยกับประชาชนพรรคที่3ที่4เนี่ยชิงกันระหว่างเพื่อไทยกับกล้าทำ
ครับ อืมครับ
เพราะกล้าทำเนี่ยขนาดนี้ทุ่มลงไปในแต่ละเขตเนี่ย ในหรือจังหวัดเนี่ย ผมเชื่อว่ายิ่งเขาทุ่มพะเยา รวมไปถึงภาคเหนือตอนบนเนี่ย
ครับ
ก็คือพื้นที่เพื่อไทยเก่าเท่านั้นนะ
ค่ะ
อืม
ถ้าเกิดกล้าทำสามารถตีเพื่อไทยแตก
ครับ
ในภาคเหนือตอนบนได้ นะครับ ภาคเหนือตอนล่างคุณสุริยะคุณสมศักดิ์อาจจะยังรักษาพอได้บ้าง
อืม
เพื่อไทยก็จะหายไปเยอะนะ กล้าทำจาก
อืม
อืม
30กว่าเนี่ยอาจจะเบ่งได้ถึง 60-70 คุณได้ข่าวว่าพลเอกร้อยเอกธรรมนัสคิดว่าตัวเองอาจจะได้70
อืม
อืม
นะ70เนี่ยถ้าเกิดเพื่อไทยเกิด drop จริงๆเครดิตไม่ขึ้นฟื้นไม่ ขึ้นเนี่ยอยู่ที่ 50-60 เนี่ยเป็นพรรคอันดับ4นะครับ
เออ
ค่ะ โอ้โฮเผลอๆจะได้เป็นฝ่ายค้านอีกสักทีอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมคะ
ได้เป็นฝ่ายค้านอีกสักทีเพราะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเรามองเนี่ย
อืม
ภูมิใจไทยอยากจะเบ่งสัก120 130ถ้าผู้กองธรรมนัสเบ่งได้50
ครับ
ถึง 70จริงเนี่ยมันก็ร่วม200แล้วนะ
ค่ะ
อืม
200เพื่อไทยจะยอมไหมล่ะหรืออาจจะมีพรรคเล็กพรรคน้อย นะครับชาติไทยพัฒนาไทยสร้างไทยอะไรกันรวมๆกันเข้ามา
เออครับ
อืม หรือเป็นไปได้ไหมเอาถ้าภูมิใจไทยมาเยอะจริงๆ กล้าทำจับมือกันได้ ไหนๆพรรคประชาชนเคยหนุนแล้วไปจับมือกันสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ปุ้ม
ก็เป็นไปได้นะอยู่ที่พรรคประชาชนนะฮะ
อืม
ครับ
จริงๆแล้วถ้าเกิด
อืม
พรรคประชาชนมา100ต้นๆอาจจะให้เขาเท่าเดิมก็ได้150 แล้วพรรคภูมิใจไทยมา150
อืม ค่ะ
สองคน300แล้วนะ
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมฮะ
อันนี้ก็จะต้องแย่งกันสิว่าใครจะเป็นนายกกันถ้ามาเท่ากันอย่างเงี้ย
ผมว่ามันจะเฉี่ยวกันมากเพราะว่าผมใจผมนะ
ครับ
ค่ะ
ผมไม่แน่ใจว่าอารมณ์คนกรุงเทพและปริมณฑลเป็นอย่างไร
อืม
เพราะว่าต้องอย่าลืมว่า อารมณ์ฝ่ายก้าวหน้าในเรื่องการเลือกตั้งปี66น่ะแรงถูกไหมครับ
ครับ
แล้วคุณพิธาเนี่ยต้องยอมรับว่ามีเสน่ห์
อืม
ดึงคะแนนได้เยอะใช่ไหมฮะแต่ว่าพอมันมีเรื่องไทยเขมรมีเรื่องอะไรเนี่ยผมว่ากระแสอนุรักษ์นิยมในกรุงเทพ
อา
ในกรุงเทพปริมณฑล นะรวมไปถึงภาคตะวันออกด้วยเนี่ย ผมว่าอาจจะ
กลับมา
ใครตั้งหลักดีๆเนี่ย อาจจะกินพื้นที่สสพรรคประชาชนได้ครับ
อืมครับครับ
อืม
เอและ
ครับ
ครับคุณสุรนันท์เพิ่มเติมแล้ว ในตัวคุณสุรนันท์ประเมินเรื่องคุณทักษิณยังไงบ้างตอนนี้แม้ว่าอยู่ในเรือนจำแต่ว่าบารมีอาจจะพอมีอยู่นะ
อืม รีโมตสั่งการได้ไหม
รวมถึงคาดว่าช่วงใกล้เลือกตั้งอาจจะมีการออกมาคุมขังนอกเรือนจำหรือเปล่าอันนี้ประเด็นแบบนี้มองตัวแปรคุณทักษิณยังไงบ้างครับ
อืม อืม
คือคุณทักษิณก็อย่างที่ผมบอกนะผมว่าพรรคเพื่อไทยต้องพูดอย่างที่คุณแพทองธารพูดวันนี้ผู้นำจิตวิญญาณเราติดคุกคนที่ทำรัฐประหารไม่ติดคุก
ครับ ครับ
อะไรพวกนี้นะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่าประชาชนจะให้อภัยนะ
ครับ
แต่มีคนสงสารแหละคะแนนสงสารเนี่ยน่าจะได้บ้างกับแฟนพันธุ์แท้ซึ่งตอนนี้ถ้าคุณก้องคุณเอดูเนี่ยแต่ละโพลเนี่ย
อ่าฮะ ครับ
มันจะออกมาประมาณ 10-15% ของพรรคเพื่อไทย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังถือว่ามีคะแนนนะ 10-15% เนี่ยก็10 สสพาร์ตี้ลิสต์ 10-15 คนนะ
ครับ
ถ้าเกิดคุณทักษิณออกมาจากคุก สมมตินะฮะเกิดได้การรับการพักโทษ
ครับ
แล้วไปเดินหาเสียงได้สมมติในกรณีนั้นเนี่ย
อ่าฮะ ครับ
แกก็จะมี story ที่เล่านะ ว่าเนี่ยเห็นไหมผมไปติดคุกมาจริงแล้วผมยอมรับคำถึงแม้แต่ผมจะคิดว่าไม่ยุติธรรมแต่ผมยอมติดคุกผมยอมนั้น
อืม อ่า ครับ
คุณทักษิณเป็นคนที่เล่าเรื่องเก่ง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ประมาทไม่ได้
อืม ครับ
ครับ
อืม
เผลอๆจะมีคะแนนสงสารอะไรพวกนี้ปนๆมาบ้างนะ
ผมว่าคะแนนสงสารแต่คะแนนสงสารเนี่ยผมว่ายังอยู่ในพื้นที่ที่แกเข้มแข็ง
อืม ค่ะ
นะคืออีสานตอนกลางอ่ะอีสานอุดรขอนแก่นอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะตอนนี้เนี่ยอีสานใต้เนี่ยภูมิใจไทยกินไปหมดแล้ว
อา
ณวันนี้นะ
ค่ะ
ฮะที่แล้วก็ลงมาสระแก้วจันทบุรีตราดเนี่ยเราก็คิดว่าไม่ภูมิใจไทยก็กล้าทำ
อื
อืม
ทีนี้อย่างวันเนี้ยเห็นวันเมื่อวานหรือวันนี้ฮะเห็นข่าวนายกอนุทินไปนครพนมเนี่ย
ม
ครับ
ค่ะ
ก็ชัดอยู่แล้วว่าภูมิใจไทยเนี่ยก็ตีฝั่งโขงขึ้นมา
ครับ
ค่ะ
นะครับพูดง่ายล้อมเมืองหลวงเสื้อแดงตรงกลางอะนะ
ค่ะ อืม
มันก็ต้องดูว่าตรงนั้นเนี่ยคะแนนนิยม ยังมีมากน้อยแค่ไหน นะฮะใน4 เดือนนี้เพื่อไทย สร้างนโยบายต่างๆที่ทำให้คนรากหญ้ามีความรู้สึกเขาเป็นที่พึ่งของเขาเนี่ย
ค่ะ
ได้อยู่หรือไม่อย่าลืมว่าเพื่อไทยเนี่ย นโยบายรากหญ้าเนี่ย ชัดเจนที่สุด
อืม
นะครับในพรรคต่างๆเนี่ยนะฮะ
อืม
พรรคกล้าธรรมตอนนี้มาคุมกระทรวงเกษตรก็อาจจะพยายามที่จะเสนอนโยบายเกษตร แต่พูดถึงรากหญ้าเดิมเนี่ย
ค่ะ
คนยังคิดถึงไทยรักไทยพลังประชาชนเพื่อไทยอยู่
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขายังมีข้อได้เปรียบเพียงแต่ว่าเขาจะตกผลึกบทเรียนได้แค่ไหน วันนี้คุณแพทองธารก็พูดถึงว่าเราต้องเรียนจากบทเรียนแต่ผมไม่แน่ใจว่าแกจะเรียนจากบทเรียนไหม
อืม ค่ะ
เพราะว่าถ้ายังมายืนอยู่ข้างหน้าเนี่ยก็แสดงว่ายังไม่ ได้สรุปบทเรียนตัวเอง
อา
ครับ อืม
ซุ้มเสียงจากพี่ปุ้มสุรนันท์เนี่ยเหมือนกับว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยควรถอยฉากไปได้แล้วใช่ไหมอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
จริงๆเนี่ยถอยไปอยู่ข้างหลังเนี่ยนะไม่ผิดเลยนะ
อืม ค่ะ
ครับ
เพราะว่า อ้าวดูอย่างคุณเนวินชิดชอบสิ
ครับ
ถอยไปอยู่ข้างหลังแล้ววันนี้ไม่ใช่ยกเว้นวันเกิดที่ออกมาเนี่ยนะ
อืม เป็นครูใหญ่ไปเสียแล้ว ค่ะ
อยู่ข้างหลังเลย
ค่ะ
บริหารจัดการคุณแพทองธารเองก็ช่วยบริหารจัดการช่วยสร้างคนรุ่นใหม่ขึ้นมาแ
อืม
ครับ
ต่อยู่ข้างหลัง มันจะทำให้ไม่เป็นสายล่อฟ้า
อืม ค่ะ
พอ
เพราะว่า
อืม
เป็นสายล่อฟ้าเนี่ย
คนเห็นหน้าคุณอุ๊งอิ๊งก็คิดถึงคลิปกับคุณเซนอะไรอย่างเงี้ยนะคะอืม
คลิปฮุนเซนแล้วก็ดูในคอมเมนต์สิคอมเมนต์ก็อาจคนที่รักคนที่เชียร์ก็มีแต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็บอกว่าพอเถอะอะไรพวกเนี้ย
อาๆ ที่บอกว่าเพื่อไทยจะกลับมาอืม
นะ
การที่คุณ
เพราะฉะนั้นเนี่ย มันต้องเปลี่ยนหน้าเล่นน่ะ
ครับ
ค่ะ
การที่คุณอุ๊งอิ๊งเขายังถอยฉากไม่ได้เพราะว่ามันจำเป็นจะต้องมีคนชินวัตรมายืนอยู่
อืม
backup ในเพื่อไทยหรือเปล่าฮะ
ใช่ผมว่าอย่างนั้น ผมมองอย่างนั้นนะว่า
อืม ค่ะ
ณวันนี้ตราบใดที่ยังไม่มีใครเป็นคนตระกูลชินวัตรที่พร้อมที่จะออกมายืนข้างหน้าเนี่ย
ครับ
คุณแพทองธารก็ต้องออกมายืนข้างหน้าเพราะว่าคุณหญิงพจมานท่านคงไม่ออกมายืนข้างหน้าเอง
ครับ
หรือจะพี่สาวก็ดูจะยังไม่ใช่ยังไม่ถูกจริตกับการเมืองอะไรสักเท่าไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ถูกไหมฮะ ก็คงไม่ถูกลูกเขยก็ยังอ้ำๆอึ้งๆอยู่
ค่ะ เออไม่ปฏิเสธไม่ตอบรับอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องคอยดู
ครับ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะเอ๊ะทีนี้อย่างเรื่องคุณทักษิณเนี่ยมันมีอีกประเด็นนะคะพี่ปุ้มคะก็คือเรื่องที่ขอพระราชทานอภัยโทษเป็นครั้งที่2 เนี่ยรัฐมนตรียุติธรรมคนล่าสุดในข้อมูลบอกว่ายกนะคะแล้วก็
ครับ ครับ ครับ
เรื่องเนี่ยมันก็เดินไปตามระบบระเบียบอะไรกันไปมองยังไงกับเรื่องนี้หลายฝ่ายวิพากษ์วิจารณ์ว่ามันไม่เหมาะไม่ควรเลยในมุมของคุณสุรนันท์มองอย่างไรและเรื่องนี้ส่งผลยังไง
คือทุกคนคงมีสิทธิ์ถวายฎีกานะครับแต่ว่า
ครับ
กระทรวงยุติธรรมเนี่ยในฐานะที่เป็นคนที่ตั้งเรื่องขึ้นไปเนี่ย ต้องพิจารณาซึ่งผมเข้าใจว่าที่มีการรั่วออกมาก็ชัดอยู่แล้วว่าตั้งแต่สมัยคุณทวีสอดส่องแล้วก็บอกให้ยกฎีกานี้
ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นรัฐมนตรียุติธรรมใหม่ก็ ก็ต้องถวายคำแนะนำในฐานะเป็นรัฐมนตรียุติธรรมว่า สมควรยกฎีกาแต่ทั้งหมดเนี่ยเป็นพระบรมราชวินิจฉัย เท่าที่ผม
อืม
อืม
เข้าใจแต่ว่าถ้าเกิดไม่ผ่านตรงนี้เนี่ยคือมันเหมือนไม่เข้าเกณฑ์ราชทัณฑ์อ่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
เขาก็ทำเรื่องให้ไม่ได้
ครับอืม
อา
ครับ
ถ้าอย่างงี้ก็อาจจะอยู่ยาวไหมคะ
ก็ผมว่า ก็มี6 เดือนอ่ะ
อือฮึ
นะครับ
อืม
ส่วน6 เดือนแล้วจะได้พักโทษตามเกณฑ์ราชทัณฑ์หรือไม่เนี่ย มันก็ต้องดูอย่าลืมว่า ตอนนี้ข้าราชการเองก็กลัวเหมือนกันนะ
ใช
ครับ
ว่าจะทำอะไรไปเนี่ยเพราะว่า10
่
กว่าคนยังอยู่ในชั้นปปช.ซึ่งอาจจะต้องถูกฟ้องศาลอาญาถูกไหมครับ
อืม ค่ะ
และยังไม่แน่ใจว่ารัฐมนตรียุติธรรมคือคุณทวีสอดส่องจะโดนลากมาด้วยหรือเปล่า
อืม
ครับ
อืมครับ
ค่ะ
เอ๊ะแล้วเรื่องของนปชวันนี้ฮะคือมันก็มีคนของพรรคเพื่อ
อืม
ครับ
ไทยอยู่อย่างคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อเนี่ยก็วันนี้ก็มีคำสั่งศาลอาญามาให้จำคุกนะแต่ตอนนี้ได้รับการประกันตัวไปแล้วมันจะส่งผลต่อ
อืม
ครับ
การเป็นคนคือคุณณัฐวุฒิเนี่ยเป็นคนหาเสียงหลักของพรรคเพื่อไทยเวลานี้เลยฮะคุณปุ้มมองว่ากระทบเยอะไหมฮะ
โอ้คดีแกเยอะ
ครับ
ไม่เป็นไรหรอกคดีแกเยอะ
ครับ
สู้ไป นะครับยังอุทธรณ์ได้อีกฎีกาได้อีก
ครับ ครับ
นะครับ ก็ต้องสู้ไป
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่ถึงที่สุดเนี่ยเขาก็คงมาหาเสียงได้เขาก็มีแฟนคลับของเขา
ครับ
ถ้าเขาไม่หาเสียงผมก็ไม่นึกไม่ออกนะว่าใครจะปราศัยนำ
<chuckles>
อืม
อา
<laughs> แต่ทั้งหมดเนี่ยอย่างที่คุณก้องให้ข้อสังเกตอ่ะอย่าลืมว่าตอนนี้ประสาธารณชนไทยเนี่ยจะมองนะ
ครับ ครับ
ใครมีคดีใครทำอะไรไว้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เขาจะตัดสินน่ะในที่สุดว่า
ครับ
จะเลือกหรือไม่เลือกจะลงคะแนนให้หรือไม่ลงคะแนนให้เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ครับ
ผมคิดว่าถ้าเกิดคุณจะยกเครื่องพรรคจริงๆเนี่ย คุณก็ต้องระมัดระวัง
อืม
คนที่คุณเสนอขึ้นมาหรือคนที่ใช้ขึ้นมาใช่ไหม
ครับ
อืม
เพราะมันก็ตั้งแต่หัวหน้าพรรคลงมา ถึงแม้จะไม่มีผลต่อการเป็นหัวหน้าพรรคแต่การที่ถูกศาล
ค่ะ
รัฐธรรมนูญตัดสินผิดจริยธรรมร้ายแรงเนี่ย
ครับ
มันก็หนักเอาการอยู่นะ
ใช่ครับ
อืม
อืม
ในความรู้สึกของสังคมครับ
พี่ค่ะ ใช่พี่ปุ้มพูดจริงเลยนะคะทีเนี้ยพอพูดถึงเรื่องนี้มันอดคิดไม่ได้ถึงเรื่องของตัวบุคคลนะที่มาลงในตำแหน่งต่างๆคือตอนนี้เราเห็นภาพแล้วล่ะว่ามันมีความสำคัญแล้วมันได้รับเสียงตอบรับยกตัวอย่างครม.คุณอนุทินเนี่ยทั้งคุณศุภจีคุณเอกนิติ คุณอรรถพลหรือว่าคุณศรีหศักดิ์ต่างๆเนี่ยได้รับการยอมรับแม้ว่ายังเพิ่งเริ่มทำงานเพียงไม่กี่วันด้วยซ้ำไปนะคะเหมือนว่ากระแสมันดีกับการวางคนให้ถูกกับงานทีเนี้ยไอ้เรื่องนี้มันจะเป็นตัวอย่างหรือบรรทัดฐานในการทำงานการเมืองต่อไปยังไงคะพี่ปุ้ม
มันก็เป็นมันต้องกลับไปนะครับจริงๆรัฐธรรมนูญปี 40 น่ะ
ครับ
ทั้งสองท่านอาจจะจำได้ว่าที่เขาให้มีระบบบัญชีรายชื่อเนี่ยเพื่อให้เสนอคนที่ มีหน้ามีตามีชื่อมีเสียงแต่ว่า
อืม มีความสามารถ
คือผมจะพูดเสมอนะคุณเอคุณก้องว่าทักษะในการชนะการเลือกตั้งกับทักษะในการบริหาร
ครับ
ราชการเนี่ยมันคนละทักษะกัน
ค่ะ
บางคนเนี่ยเลือกตั้งชนะแต่ให้บริหารเนี่ยบริหารไม่ได้
ครับ
อืม
คนเก่งๆบริหารได้เนี่ยให้ลงเลือกตั้งอะสอบตกนะ
อา
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือมีบัญชีรายชื่อเนี่ย ก็สมัยคุณทักษิณเองก็ทำตอนนั้นจำได้ไหมมีอาจารย์คณิต ณ นครอาจารย์สมคิดจาตุศรีพิทักษ์
อืม
ครับ
อาจารย์เกษมวัฒนชัยคือคนที่มีชื่อเสียงในสังคมอ่ะ แล้วก็ประชาชนก็เลือกคนเหล่านี้แล้วก็คิดว่าคนเหล่านี้จะได้มาเป็นรัฐมนตรี
อืม
ถ้าภูมิใจไทยทำอย่างนั้นได้เช่น ถ้าภูมิใจไทยบอกว่าท่านรัฐมนตรีศรีศักดิ์รัฐมนตรีเอกนิติรัฐมนตรีสุวจีขึ้นปาร์ตี้ลิสต์ให้ผมแล้วเดี๋ยวมาเป็นรัฐมนตรีต่อ ถ้าเขารับนะ
ครับ
ผมว่าภูมิใจไทยก็จะมีคะแนนเพิ่มอีกเยอะเลย
อื
อ
มื
ม
แต่ถ้าเขาไม่รับมันก็เป็นสถานการณ์พิเศษนะคุณก้องคุณเอเพราะว่า
ครับ
ค่ะ
เขาได้ตำแหน่งมาฟรีๆจากพรรคประชาชนไม่เอาตำแหน่ง
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาตั้งใครก็ได้ และอย่าลืมว่าเขาตั้งคนนอกทำงานได้จริงแต่ก็มีอีกรัฐมนตรีอีกชุดหนึ่ง ซึ่งมีคนตั้งคำถามว่า ใช่เหรอ
อืม
นะ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดไปถ้าทำงานไปสัก4 เดือนแล้วประสบความสำเร็จ
ครับ
4-5 คนนี้หรือมีคนอื่นคนนอกคนอื่นที่บอกว่าโอ้อย่างนี้ทั้งผมขอลงปาร์ตี้ลิสต์ภูมิใจไทยแล้วภูมิปาร์ตี้ลิสต์ภูมิใจไทย1 ถึง 20นี่เป็นคนที่ เทคโนแครตเก่าข้าราชการเก่าคนที่ประสบความสำเร็จทางธุรกิจ
ครับ
ภูมิใจไทยก็โลด แต่ถ้าเกิด
อืม
อืม
คนมีความรู้สึกว่าอ๋อไอ้ 4-5 คนนี้จริงๆแล้วเนี่ย ขอใช้คำนี้นะแรงไปหน่อยไม่รู้เปล่าไม่รู้เดี๋ยวท่านอนุทินโกรธอ่ะ
ครับ
ฟอกขาวสิ่งที่ทำอย่าง
อ๋อ
ฟอกขาว
อื่นอ่ะ
ครับ
อืม
ใช่ไหม
อืม
คือคดีอื่นๆก็ไม่เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมมาช่วยคดีหรือเปล่าอะไรพวกเนี้ยคนที่มีคดีก็หลุดอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
โดยที่ไม่มีคำอธิบายผมไม่ได้หมายความว่าคนที่โดนคดีจะต้องโดนตัดสินผิดเสมอไปถูกไหม แต่ว่าถ้าเกิดอยู่ดีๆมีกระบวนการไปช่วยไปแทรกแซงเนี่ย คนก็จะไม่ไว้ใจ
อืมค่ะๆ
นะแต่ถ้าเกิดทำตามที่คุณอนุทินพูดคุณอาจารย์บวรศักดิ์พูด ซึ่งวันนี้ต้องให้โอกาสก่อนนะว่ากระบวนการยุติธรรมจะเดิน
ครับ
เต็มที่
ค่ะ
เราก็ไปอีก4 เดือนเราก็ไปตัดสินเขาว่าเขาทำได้จริงหรือเปล่า
อา
อืมอะงั้นเดี๋ยวรอจนใกล้ๆถึงวันนั้นนะพี่ปุ้มอาจจะต้องเชิญมา
ครับครับ
ครับผม
คุยกันใหม่อีกหลายๆรอบเลยนะคะ
ยินดีครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดี
ยินดีครับขอบคุณมากครับทั้งสองท่านครับ
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณที่ให้โอกาสครับสวัสดีครับ
ครับ ครับครับคุณสุรนันทน์เวชชาชีวะนะครับอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ให้มุมมองหลายประเด็นโดยเฉพาะเรื่องของเพื่อไทย
คุณอุ๊งอิ๊งว่าควรจะถอยฉากได้แล้วอืม
ควรถอยฉากนะฮะ ก็หลายแล้วก็รวมถึงหลายคนที่เป็นคนที่มีคดีความมีอะไรกันอยู่เนี่ย <laughs> ก็ควรจะต้องถอยฉากเหมือนกันนะฮะภาพลักษณ์ตอนนี้ก็มีความสำคัญนะครับ
ค่ะ